สวัสดีครับ วันนี้เราทางเพจเรามา รีวิวฟองน้ำนาโนนะครับของด็อกเตอร์ว้าวครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นฟองน้ำนาโนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ เผื่อใครจะซื้อไปใช้เช็ด รถเช็ดรองเท้าก็ได้ครับ เช็ดอะไรก็ได้นะครับ เป็นนาโนครับ เช็ดเครื่องครัวในบ้านก็ได้ครับ อันนี้คือ ใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็ดรถดูครับ วิธีการใช้งานก็จุ่มน้ำเลยนะครับ จุ่มน้ำแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลองเช็ดรถดูครับ ข้อดีของมันก็คือฟองน้ำตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้น้ำยานะครับ เช็ดได้เลยครับ ถูได้เลยครับ ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรเลยครับ เป็นนาโนครับ ราคาก้อนหนึ่งก็ไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสั่งเยอะก็มีราคาส่งให้นะครับ ส่งฟรีด้วยครับ อันนี้ลองเช็ดรถดูนะครับ รีวิวให้ดูกันครับ เพราะตอนแรกทางโรงกลึงก็สั่งมาใช้เองครับ แล้วใช้ดีก็เลยสั่งมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยครับ เผื่อใครอยากลองใช้ดูได้ครับ ลองซื้อไปก่อนก็ได้ครับ ก้อนสองก้อน นี่ครับ เช็ดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาครับ ถูได้เลยครับ ออกหมดครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า ครับ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายๆครับ จุ่มน้ำแล้วก็บิดๆครับ นี่ครับ บิดๆก็ใช้ได้หลายรอบนะครับ หนึ่งก้อน